โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคน ใครเข้ามารับชมแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วไม่กดไลค์ กดติดตามถือว่าใจร้ายมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับทุกคน ทาง Roblox ตอนนี้ในเว็บ Roblox เนาะ ได้ทำการล่มนะครับทุกคน มันล่มอยู่นะครับ ตอนนี้ถามว่ามาตอนไหนเหรอครับ เออเพื่อนๆทุกคนนะครับ สามารถเช็คได้ที่ status Roblox นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description เลยนะ status Roblox เนาะทุกคน ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ เอ่อ มาตอนไหนนะครับทุกคน ในเวลา เก้าโมงนะครับทุกคน ผมจะทำการไลฟ์สดนะครับทุกคน อย่าลืมมาดูไลฟ์สดผมด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ Roblox ล่มนะครับ ถามว่าล่มนานไหม ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ status Roblox ไว้ใต้ description เลยนะครับทุกคน ไว้เจอกันตอน เก้าโมงนะ